ที่รอ Router ใส่ซิม 5G ได้วันนี้มาแล้วครับ กับ TP-Link Deco X50 5G ใส่ซิมได้พร้อมใช้งานและเป็น Mesh Wi-Fi ด้วยนะครับ และรวมถึง Pocket Wi-Fi ตัวนี้ด้วย ที่มาพร้อมกับหน้าจอและการใช้งานแบบ file sharing ด้วยกับ TP-Link M7450 ครับ จะเป็นอย่างไรคลิปนี้ผมพัดจาก 3PAT Review เราไปเล่าให้ฟังสำหรับผู้สนใจดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับรับประกันศูนย์ไทยแท้ 100%
Weekend ที่ผ่านมาเราไปเที่ยวมาครับ และห้องนี้ก็คือ take view ได้รอบด้านเลย แต่สัญญาณ Wi-Fi ของโรงแรมกลับไม่แรงซะอย่างนั้น เรานำ TP-Link M7450 มาด้วยนะครับ ใส่ซิม NT ซึ่งตรงนี้จะขึ้นเป็น 4G Plus ด้วย จากการทดสอบ Speed Test กับ iPhone 14 Pro เราจะได้มาที่ประมาณ 30 ปลายๆเกือบ 40 สำหรับค่าดาวน์โหลดในช่วง 9 โมงเช้านี้ครับ ช่วงเวลาอื่นได้มากน้อยอย่างไร เดี๋ยวในรีวิวมีบอกกันครับ หน้าจอด้านหน้านี้แสดงผลแบบเรียลไทม์ครับ ทั้ง Data ที่ใช้ไป และ Data ที่กำลังดาวน์โหลดอยู่ตอนนี้ว่ามีความเร็วเท่าไหร่ Smart TV ก็รับ Wi-Fi จาก TP-Link M7450 นี่ครับ ไม่ง้อ Wi-Fi โรงแรมที่ไม่ค่อยเสถียร และตามชื่อครับ Pocket Wi-Fi เมื่อใช้งานเสร็จจะไปเที่ยวเกาะก็ใส่กระเป๋ากางเกงต่อ ง่ายๆเลย หรือใครจะ advance มากขึ้นใช้ระดับ 5G นะครับ Deco X50 5G ก็เพียงแค่ใส่ซิมการ์ดเสียบปลั๊กก็พร้อมใช้งานเช่นกัน นี่คือ Router ที่ใส่ซิม 5G ได้ครับ และเป็น Mesh Wi-Fi ด้วยในราคาไม่ถึง 10,000 บาท ดีไซน์ดูโมเดิร์นราวกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งภายในบ้าน
ในคลิปนี้เราจะมี 2 ผลิตภัณฑ์นะครับ คือตัวเล็ก Pocket Wi-Fi ในครึ่งแรก และครึ่งหลังของคลิปเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ Mesh Wi-Fi ที่สามารถใส่ซิม 5G ได้นะครับ เลือกดูตามที่คุณต้องการได้เลย มาเริ่มต้นที่ตัวเล็กกันก่อนครับ เจ้าตัวนี้นะครับคือ TP-Link M7450 นะเป็น Pocket Wi-Fi นะครับ ซึ่งจะมีหน้าจอในตัว มีแบตเตอรี่ในตัวสามารถถอดเปลี่ยนได้ กระจายสัญญาณเป็นแบบ Wi-Fi AC ระดับ 1,200 นะครับ คือสามารถที่กระจายได้ทั้ง 2.4 และ 5 GHz ต้องเลือกเอานะว่าจะกระจายคลื่นไหนไม่สามารถกระจายพร้อมกันได้นะครับ ส่วนซิมการ์ดเนี่ยจะเป็นซิมแบบ 4G LTE นะครับ รองรับสูงสุดที่ 300 Megabit per sec นั่นเอง ซิมทุกค่ายในไทยสามารถใช้งานได้หมดนะครับ เกิดว่าเป็น 3 ค่ายหลักเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องตั้งค่านะครับ ส่วน NT อาจจะต้องตั้งค่าในเรื่องของ APN ที่เป็น Pocket นิดนึงครับ
ดังนั้นแล้วโดยปกติก็ใส่ซิมใส่แบตเปิดเครื่องพร้อมใช้งานได้เลยครับ ทุกอย่างจะทำงานอัตโนมัติ คุณสามารถดู password ได้ที่ด้านหลัง หรือว่าในหน้าจอในเมนู Info ก็ได้ครับ แสดงผล Data ได้ว่าตอนนี้ใช้งาน Data ไปเท่าไหร่แล้ว และบอก Real Time ด้วยนะครับว่าอัปโหลดดาวน์โหลดอยู่เท่าไหร่ อย่างเงี้ยคือใส่ปุ๊บพร้อมใช้งานขึ้นมาทั้งสัญญาณ Wi-Fi 4G ตัวอย่างนี้คือซิมของ AIS ครับ สัญญาณด้านบนที่ขึ้นมาเป็น 4G ในรุ่นนี้สามารถใช้เป็น 4G Plus ได้ คือรองรับความแรงสูงสุดที่ 300 Megabit per sec แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำงานอัตโนมัติเลย ถ้าซิมการ์ดคุณสามารถใช้ตัว 4G Plus ได้ จะขึ้นเป็น 4G Plus แบบนี้ครับ สำหรับความแรงในการดาวน์โหลดอัปโหลดจะอยู่ที่ประมาณ 50 เมกะบิตบวกลบครับ อันนี้ซิมเราเป็น 5G แล้วนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องรองรับ 4G Plus ดังนั้นจึงทดสอบกับสัญญาณที่เป็น 4G Plus ครับ และสังเกตหน้าจอฝั่งซ้ายครับ จะนับ Data ตลอดเวลาเลย ใครใช้ซิมที่แบบจำกัด Data 70 กิก 100 กิกอะรุ่นเนี้ยเหมาะมากครับ และการใช้งาน TikTok ก็ปัดได้ลื่นไหลแบบนี้ นี่คือ iPhone 14 Pro นะครับ ปัดต่อเนื่องไว้เลย ไม่ได้โหลดไว้ก่อน ก็เรียกว่าความเร็วที่กระจายออกมาใช้งานได้เลยครับ หรือเป็นการดู YouTube ระดับ Full HD อย่างตัวอย่างนี้คือของ Just Do It นะครับ ขอบคุณไว้ด้วย ก็สามารถดูได้อย่างลื่นไหลเรียลไทม์ครับ โดยอุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อเนี่ยผมแนะนำไม่เกิน 10 เครื่องกำลังเหมาะสม เรามาทดสอบกับ ซิม NT Thunder บ้างครับ ตัวเนี้ย Unlimited ทุกอย่างนะ ทั้งปริมาณข้อมูลและความเร็วครับ ซึ่งถ้าคุณใส่ซิมตัวนี้แล้วยังไม่เจอสัญญาณนะครับ ให้เรามาเลือกตรง Carrier ตรงนี้เป็น 25017 และอาจจะตั้งค่า APN เป็น Pocket ด้วย ซิมตัวนี้ยังไม่ขึ้น 4G Plus มานะครับ ความแรงที่ออกมาก็อยู่ที่ประมาณ 50 บวกลบเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงเวลาดึกๆหน่อยอาจจะได้สัก 50 ต้นๆ ดังนั้นสำหรับ Pocket Wi-Fi ตัวนี้ผมการันตีว่าความเร็วเขาเนี่ยได้ประมาณสัก 50 เมกะบิตบวกลบทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดและกัน Micro SD card และ SIM card จะอยู่ใต้แบตนะครับ แต่ว่าสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆ เป็นสลักล็อกแบบนี้ไม่ต้องใช้เข็มจิ้มซิมแต่อย่างใด ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับระดับ 3,000 มิลลิแอมป์ 3.8 โวลต์ หน้าตาแบบนี้ครับ ฝาครอบแบตก็ปิดได้เลยนะ เป็นคล้ายๆกับ grip lock นะครับ ไม่ต้องมีตัวสกรูไขแต่อย่างใด ฝาหลังถือว่ามีดีไซน์ที่แข็งแรงทนทานกันรอยขีดข่วนได้ระดับหนึ่งครับ
รอบๆตัวเครื่องจะมีพอร์ตที่เป็น Micro USB อยู่ 1 พอร์ตนะครับสำหรับใช้งานเรื่องของการชาร์จไฟหรือว่าใช้งาน file sharing ก็ได้ ซึ่งจะมีสายแถมให้ในกล่องนะครับ แต่ยังเป็น USB แบบไมโครอยู่นะซึ่งคุณสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆครับจากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TP MiFi ตัวอย่างแอปพลิเคชันจะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ และเราสามารถรู้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูล Data เป็นเท่าไหร่ รู้ด้วยนะครับว่ามี Message เข้ามาไหมนะครับหรือว่าจะเป็น Send Box นะครับส่งออกไปก็ได้
สามารถจำกัดปริมาณ Data สูงสุดได้ครับ ใครใช้ซิมแบบที่เป็นแพ็กเกจ 70 กิก 100 กิกเนี่ย คุณตั้งค่าได้เลย หรือจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ เปิดโหมด power saving ได้ ช่วยประหยัดแบตได้มากขึ้นครับ แต่สัญญาณ Wi-Fi ก็จะมีความแรงที่ลดลงบ้าง
รวมถึงที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเรื่องของ file sharing แชร์ไฟล์ได้นะครับจากในส่วนของ micro SD card ที่เราใส่เข้าไป จะเป็นแชร์ผ่าน Wi-Fi หรือเป็น USB mode ก็เลือกได้นะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับคุณสามารถที่จะ stream สดได้นะครับ แต่ว่าจะมีการโหลด cache ที่ผมว่าน่าจะโหลดจนเต็มไฟล์เลยแหละครับ ส่วนถ้าเป็น Android เนี่ยจะต้องดาวน์โหลดสู่เครื่องของคุณก่อนนะครับ จึงสามารถดูไฟล์ได้ ไม่สามารถที่จะแบบ stream สดแบบเรียลไทม์และให้มันโหลด buffer โหลด cache ไปตลอดไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Android เนี่ยจะต้องดาวน์โหลดลงเครื่องคุณก่อนนะครับ จึงสามารถดูไฟล์ได้ ไม่สามารถที่จะดูแบบเรียลไทม์ live stream ได้นั่นเองครับ ส่วนการอัปโหลดไฟล์กลับเข้าไปนะครับ ถ้าเป็น iPhone เนี่ยจะเป็นเรื่องของรูปภาพและวิดีโอนะครับ ส่วนถ้าเป็น Android เนี่ยเราสามารถอัปโหลดเรื่องของไฟล์ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ รวมถึงการตั้งค่า APN นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้
ดังนั้นสรุปนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่พกพาไปนอกบ้านนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว และสามารถใช้งานเรื่อง file sharing ได้ สมมุติว่าตอนที่เราไปเที่ยว iPhone เราข้อมูลเต็มนะครับ อยากอัปโหลดรูปภาพวิดีโอเข้าสู่ตัวนี้เก็บไว้มันก็ทำได้ หรือตอนไปจัดบูธแสดงสินค้านะครับ และอยากได้เป็นไฟล์กลางที่สำหรับให้เซลล์หรือว่าพนักงานประจำบูธเนี่ย access เข้ามาใช้งานรูปภาพวิดีโอข้อมูล ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วเสียบชาร์จไปกระจายสัญญาณ Wi-Fi ไปได้ด้วยครับ
และมาถึงไฮไลท์ในวันนี้ครับ นี่คือ Router ใส่ซิม 5G ได้ครับ กับ TP-Link Deco X50 5G ครับ เป็น Mesh Wi-Fi ด้วย ซึ่งเป็น Wi-Fi 6 นะครับ ใส่ซิมปุ๊บพร้อมใช้งาน รองรับความเร็ว 5G สูงสุดที่ 3.4 กิกเลยนะครับ ย้ำว่า 3.4 กิกเลยนะ เร็วมากๆ และตัวนี้เนี่ยด้วยดีไซน์สมัยใหม่นะครับทำให้เขาสามารถที่จะใส่ซิมการ์ดเป็นแบบนาโนซิมได้เลยนะครับ สำหรับ Tech Spec นะครับ 5G เนี่ยรองรับ speed ดาวน์โหลดสูงสุดที่ 3.4 Gigabit per sec และอัปโหลดสูงสุดที่ 900 Megabit per sec นะครับ รองรับ 1024 QAM และ Bandwidth Width เนี่ยได้ถึง HE 160 เลยนะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกได้เองแล้วนะครับในครั้งนี้ว่าจะเป็น 80 หรือ 160 เนี่ย มันจะสามารถกดเลือกในแอปของ Deco ได้เลยนะครับ
Deco X50 5G by TP-Link ตัวนี้รองรับซิมทุกค่ายเช่นกันครับ รวมถึง NT Thunder ด้วย ใส่ซิมปุ๊บ เสียบไฟคือพร้อมใช้งาน ตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทดสอบกับซิมของ AIS ก่อน ซึ่งเป็นซิม 5G เราจะได้ความแรงออกมาอยู่ที่ประมาณสัก 200 เมกะบิต per sec สูงสุดสำหรับดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เราทดสอบในบ้านเรานะ ซึ่งผมทดสอบหลายรอบแล้วนะครับ เราจะได้ความเร็วในการดาวน์โหลดประมาณเนี้ย200 200 ต้นๆ ซึ่งตรงนี้เปิดเป็น HE 160 แล้วนะครับ หรือการทดสอบผ่านสายแลนเราก็ได้ความเร็วอยู่ที่ประมาณช่วงนี้เหมือนกัน รับสัญญาณ 5G มากระจายออกมาใช้งานได้ทั้ง Wi-Fi และ LAN นะครับ ความแรงระดับ AX 3000 เราจะได้ link speed ในการ receive มาถึง 1,900 กว่าเลยนะครับ ถือว่าสูงมาก อันนี้คือสมาร์ทโฟน Android ตัวท็อปๆนะ ซึ่งก็จะได้ความแรงในการดาวน์โหลดมาใกล้เคียงกับ iPhone 14 Pro เมื่อกี้เลยครับ ส่วนถามว่าใส่ซิม 4G ได้ไหม ใส่ได้นะ อย่างตัวอย่างนี้คือ NT Thunder ครับ ทดสอบมาเราจะได้ความแรงอยู่ที่ประมาณ 60 เมกะบิต per sec ครับ ซึ่งความเห็นส่วนตัวผมนะครับ คิดว่าถ้าในสัญญาณแรงๆเนี่ยน่าจะได้เกือบเฉียด100อยู่ เราสามารถควบคุมบริหารจัดการได้ด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Deco ครับ ในรุ่นใหม่นี้ดีมากๆกอไก่ล้านตัว เช่นตัวอย่างของ Clients หรือว่าลูกข่ายที่มาเกาะนะ เราจัดการได้เลยนะครับว่าจะเปิด High Priority ไหม เปิด Mesh Technology ไหม หรือว่าการเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อในคลื่นไหน Auto 2.4 หรือเฉพาะ 5 GHz มันสามารถเลือกได้แล้วครับวันนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ คุณยังสามารถทำ blacklist whitelist ได้ และยังสามารถเลือก channel width ได้นะครับว่าจะเป็น 160 หรือว่า 80 MHz ครับ ว้าว ทำได้แล้วจริงๆในครั้งนี้ ไม่ต้องผ่าน web config ด้วย จะ get report รับส่ง SMS หรือว่าเรื่องของ data setting นะครับจำกัดข้อมูลสูงสุดที่ใช้งานได้ด้วย Wi-Fi setting ปรับได้นะครับว่าชื่ออะไร password อะไร ใช้งานคลื่นไหนอย่างไร รองรับการเปิดฟีเจอร์ QoS ด้วย Network Optimization การปรับ Wi-Fi ให้เหมาะสมก็สามารถทำได้ครับ Fast Roaming Beamforming NAT Forwarding เราสามารถควบคุมการ forward port ได้ด้วยนะครับ จัดการได้ในตรงนี้เลย ไม่ต้องเข้าเว็บ config จริง ๆ รวมถึง Home Shield ที่ช่วยจัดการ network ในบ้านของเราให้ปลอดภัยมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Web Protection Intrusion Prevention หรือว่า IoT Protection ครับ ฟีเจอร์เหล่านี้นะครับเป็นเหมือนสแกนไวรัสส่วนกลางของบ้าน ไม่ว่าจะมาจาก network ภายนอก หรือว่าจากอุปกรณ์ต่างๆในบ้านของเรา ก็สามารถช่วยปกป้องได้ แต่จะเสีย subscription รายเดือนนะครับ รวมถึง Parental Control ที่ป้องกันลูกๆเข้าสื่อไม่เหมาะสมครับ เราสามารถจัดการได้ตาม category ต่างๆนะ ว่าให้เข้าเรื่องไหนไม่เข้าเรื่องไหน หรือจะบล็อกจากชื่อเว็บไซต์ ตั้งเวลาการนอนได้ ตั้งเวลาการใช้งานประจำวันได้ หรือเซตให้ออฟไลน์ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่า subscription รายเดือนเพิ่มเติมเหมือนกัน อันนี้ส่วนของ Security Plus ให้ดูราคาคร่าวๆส่วนหนึ่งครับ แต่ละฟีเจอร์มีราคาแยกกันนะ ตัวอย่างนี้นะครับคือเรื่องของ Report นะครับที่จะบอกว่าลูกๆเราเนี่ยเข้าเว็บไซต์อะไรบ้างนะครับที่เข้าเยอะสุด และเว็บไซต์ที่บล็อกเนี่ยเขาแอบเข้าไปกี่ครั้งก็บอกได้ สามารถที่จะดูแบบเรียลไทม์ได้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้ไปกี่ชั่วโมงกี่นาที เรียกว่าเราเนี่ยเหมือนกับ Network Admin คนหนึ่งเลย ที่สามารถรู้นะครับว่าลูกข่ายที่มาเกาะใช้งาน Deco เนี่ยใช้งานอะไรบ้าง แต่ต้อง add ลูกข่ายเหล่านี้เข้าสู่ในส่วนของ Parental Control นะครับ
และวันหนึ่งถ้าคุณไม่ได้ใช้ซิม 5G แล้วนะครับ ยังสามารถแปลงร่างเขาเป็น Wi-Fi Router สำหรับเน็ตไฟเบอร์ที่บ้านได้ด้วย สามารถให้ Wi-Fi เนี่ยครอบคลุมทั่วบ้านได้เลยนะครับ แบบ Wi-Fi Dead Zone Killer
ทดสอบกับอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ 1,000 กิกนะครับ ถ้าเป็น iPhone 14 Pro เนี่ยอาจจะได้ไม่เร็วนัก แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Android ตัวท็อปๆเนี่ยเรียกว่ามาเต็ม speed ครับ 940 เมกะบิต per sec ผมทดสอบแล้วนะครับ ทั้งขาดาวน์โหลดและอัปโหลดนะครับ เขาสามารถทำความแรงได้ที่ 940 เมกะบิต per sec เหมือนกัน ว้าว ด้วยดีไซน์ที่ดูโมเดิร์นของตัวเครื่องนะครับทำให้วางไว้ในบ้านได้แบบไม่เคอะเขินเลย Wi-Fi เนี่ยแรงมากนะครับ แบบกำแพงหลายชั้น ระยะห่างมากๆ ก็ยังได้ระดับหลายร้อยเมกอยู่ หรือใช้งานเป็น Mesh Wi-Fi ซื้อ node ของ Deco เพิ่มมาก็ใช้งานได้ครับ ด้วย Seamless Roaming ทำงานแบบ AI Driving Mesh นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของบ้าน AI จะคอยจัดการให้เราเชื่อมต่อกับ Deco ตัวที่เหมาะสม มีประสิทธิภาพมากที่สุด และช่องสัญญาณที่ดีที่สุดนั่นเองครับ โดยที่เกาะ Wi-Fi ชื่อเดียวใช้งานได้ทั่วบ้าน โดยในอนาคตถ้าเกิดว่าเน็ตไฟเบอร์มันแรงเกิน1กิกนะครับ ก็มีพอร์ต 2.5 กิกมาให้ใช้งาน ซึ่งทั้ง 3 พอร์ตนี้นะครับจะเป็น WAN and LAN Auto Selection เลย และมีช่องเชื่อมต่อกับ External Antennas ได้ด้วยครับ คนระดับ Pro User หน่อยนะครับ จะต่อเสา 5G 4G ภายนอกมา มันยืดหยุ่นต่อการใช้งานครับ และรวมถึงสายแลนที่แถมมานะครับ จะเป็นเหมือนสาย patch นะครับ ที่เป็นแบนๆหน่อยหัวเล็กๆ คล้ายๆกับโทรศัพท์บ้านนะครับ แต่นี่คือพอร์ตแลน RJ45 จริงๆ ผมชอบมากนะ ใช้แล้วดูเข้ากันมากครับ TP-Link M7450 รับประกันศูนย์ไทยแท้ 1 ปี และ TP-Link Deco X50 5G รับประกันศูนย์ไทยแท้ 3 ปีครับ
ใครสนใจอยากซื้อก็สามารถดูการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เช่นกัน และทั้งหมดนี้นะครับคืออุปกรณ์ Router ใส่ซิมได้ในวันนี้จาก TP-Link ครับ ตัวเล็กนี้ TP-Link M7450 Pocket Wi-Fi มีแบตในตัวใส่ micro SD card สำหรับแชร์ไฟล์ได้ เหมาะกับการพกพาไปนอกสถานที่ และมีแบตเตอรี่ในตัวทำให้การใช้งานเนี่ยไม่สะดุดนะครับ หรือใครอยากแรงมากๆนะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปตัวหนึ่งครับ กับ TP-Link Deco X50 5G ใส่ซิม 5G ได้เลยนะครับ ใส่ซิม 4G ก็ได้ Wi-Fi แรงมาก รองรับ 5G ที่แรงมาก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผมพัท 3PAT Review นะครับ อย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย ใครมีคำถามนะครับหรืออยากพูดคุยกันได้ คอมเมนต์ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ